ผมสวัสดีครับแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะลูกแอดมินทั้งสามคนนะคะลูก
ครับครับผม ครับ ครับผม สวัสดีครับ
แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ
ครับ
ตอนนี้ แม่ฝันครั้งแรกไปแล้วเนาะเดี๋ยวจดทีเดียวเลยรวมเป็นแผ่นเดียวเลยดีไหม
อันนี้ ครับ ครับ
ค่ะ
ครับครับอันนี้
สรุปเป็นการสรุปเนาะ
ครับ อันนี้เป็น เป็นโค้งสุดท้ายใช่ไหมครับแม่
โค้งสุดท้ายเลยนะลูกแม่เพราะมันเหลือแค่เวลาไม่กี่วัน
อืม ครับครับผม
เนาะ
อืม
ก็จะสรุปครั้งแรกก็เดี๋ยวหนูก็เขียน เล่าให้ฟังก่อนดีไหมแล้วค่อยสรุป
ครับ ครับ ครับเล่าก่อนก็ได้ครับแม่
ค่ะ
ฮัลโหล
ครับผม เล่า เล่าก่อนก็ได้ครับแม่
เล่าก่อนดีกว่านะคะ
ครับ ครับผม
เออฝันรอบรอบใหม่นี่คือแม่ฝันถึงสามีของแม่นะ
ครับ
ที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย นะแล้วก็
อ๋อ
เขามาเยี่ยมครอบครัว
ครับ
ก็จะซื้อพศกับอายุเขานี่แม่เล่ารวบรัดเลย
อ๋อ
<laughs> จะได้เวลาไม่กินเยอะ
ครับ ครับผม
เขาเกิดสองห้าศูนย์สามแต่หนูไม่ต้องเขียนพศเต็มเอาแค่ห้าศูนย์สามแต่เดี๋ยวค่อยเขียนดีกว่านี่เล่าให้ฟังก่อนเนาะ
ครับแม่
แล้วก็จะตัดเล่นก็พศ ไอ้ตัดเล่นแค่สองตัวแล้วทีนี้ฝันครั้งที่สามรอบที่สาม
ครับ
ฝันรอบสามรอบนี่สองครั้งแล้วนะครั้งก่อนเนี่ยฝันสามรอบที
ครับผม
อันนี้ก็ฝันสามรอบอีก
อ๋อ
ฝันรอบหลังสุดนี่คือฝันว่าญาติพี่น้องของแม่ คลานตามกันมาเนี่ยนะแล้วก็ญาติญาติพี่น้องห่างๆมาร่วมรับประทานอาหารในงานมงคลกัน
ครับ
พอเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็กลับบ้านกันหมดพอ กลับบ้านกันหมดเลยญาติพี่น้องเราทุกคนที่คลานตามกันมากลับไปทางเดียวกันหมดเลย แล้วจริงๆเรื่องจริงเขาก็อยู่ใกล้กันหมดเลยมีแม่คนเดียวที่กระเด็นออกห่างไปอยู่ต่างจังหวัด เรื่องจริงนะแต่
อ๋อ ครับ
ในฝันก็เป็นอย่างนั้น ในฝันว่ามันคิดถึง
ครับ
พอเห็นเขากลับบ้านไปทางเดียวกันหมดเราร้องไห้ฟูมฟายร้องไห้มากแบบคือไม่อยากเขากลับอะนะ
ครับผม
คือแล้วก็นึกในใจว่าทำไมเราต้องเป็นอย่างนี้ต้องมาอยู่คนเดียวทำไมคนอื่นเขาถึงได้อยู่ด้วยกันหมดเลยอยู่ใกล้กันมีความสุขเรานี่อยู่ห่างไกลคนอื่นหมดเลยก็ร้องไห้ฟูมฟาย
ครับ ครับผม
แล้วทีนี้ไอ้ลูกพี่ลูกน้องอ่ะผู้หญิง เป็นน้องเรามีศักดิ์เป็นน้องเรานะแต่เป็นลูกพี่ลูกน้องเขากอดเรา
ครับ
แล้วก็กอดเรา เราก็ร้องไห้ใหญ่เลยอันนี้อันไหนแม่ก็เปิดเน็ตดูอันนี้เปิดเน็ตดูนะคะเปิดเน็ตของเอ็มไทยจะแม่นลูก
ครับ ครับพ่อ ครับแม่
ก็ได้เลขสามสามเจ็ดอ่า
อ๋อ สามสามเจ็ด
ใช่เบิ้ลเลยด้วย
อืม
<laughs> หมาแปลก
ครับ ครับแม่
แต่แม่นนะของเอ็มไทยเวลาแม่เปิดเวลาแม่ตีไม่ออกบางทีแม่จะตีออกเป๊ะๆแต่อีเนี้ย ตีไม่ได้จะต้องเปิดเน็ตดูถ้าเปิดเน็ตดูมันจะแม่นของเอ็มไทย
ครับ อ๋อ ก็คือเปิดดู
อันนี้ก็ ค่ะ
เปิดดูว่าฝันอย่างงี้จะตีเป็นเลขตัวไหน อย่างงี้ใช่ไหมครับแม่
อ่า ใช่ ใช่ใช่แล้วเราก็ชอบนะเลขนี้มันแปลกดี
อืม ครับ ครับแม่
ก็สรุปแล้วฝันครั้งแรกที่ฝันถึงตำรวจที่ว่าคนที่ว่าตัวใหญ่ๆนั่นนะที่มานั่งเราจำได้คนเดียวคือเขาอะเนาะ
ครับแม่
เออ อ่านั่นแหละ สรุปเลยเนาะคือเขียน ผ่านครั้งแรกคือเขียนเป็นสามตัวสี่เก้าเจ็ด
สี่เก้าเจ็ด
จ้าแล้วก็ตัดเล่นเก้าเจ็ดกันเจ็ดหนึ่งชนะสองตัว
อืม ครับ ครับแม่
แล้วฝันรอบสองถึงสามีที่มาเยี่ยมครอบครัวเนาะพศสองพันห้าร้อยสามเราไม่ต้องเขียนพศเขียนห้าศูนย์สามสามตัวเลยลูก
ครับ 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 อัน ขออนุญาตถามที่มาที่ไปได้ไหมครับว่า อืม สามีของคุณแม่นี่มาในลักษณะไหนครับแม่
ค่ะ อ๋อได้ได้กลัวจะกินเวลาของหนูไม่ใช่อะไรหรอกเออ
<chuckles> ครับ ครับแม่
เออ คือ เขาก็มาเยี่ยม เรานอนกันอยู่นะสามแม่ลูก
ครับ
เขาก็เดินมาเยี่ยมแล้วก็มาหาเรา มามาที่เตียงมาที่เราอยู่อะแล้วสักเดี๋ยวหนึ่ง เราก็ลุกแล้วเขาก็เดินไปหาลูกอีกคนหนึ่ง
ครับ
ไปหาลูกชายคนโตไปคุยอะไรกับลูกชายคนโตก็ไม่รู้เหมือนลักษณะมาเยี่ยมมาคิดถึงอะไรลักษณะเนี้ยค่ะ
อืม ครับๆ
ค่ะ
อืม
เราก็ถ้าฝันถึงเขาก็จะเอาพศค่ะพศเขาจะออกบ่อยห้าศูนย์สาม
อ๋อ ครับผม
อืม
อ๋อ ถ้าเกิดฝัน ฝันเห็นสามีที่เสียไปแล้ว
ค่ะ
ก็คือหลัก ๆ จะออกพ.ศ.
ห้าศูนย์
ไม่ได้ออกอายุใช่ไหมครับแม่
เออ อายุก็มีบางครั้งก็สลับกันบางทีก็พศบางทีก็อายุเขาจะออกบ่อยนะเรียกเนี้ยห้าสามห้าศูนย์สามอะไร
อืม ครับ ครับแม่
ค่ะ แล้วพอดีแม่ก็ชอบเอ๊ะหนูเขียนไปยังห้าศูนย์สาม
เขียนแล้วครับแม่ครับ ห้าศูนย์สาม
ตัดเล่นห้าห้าศูนย์ก็ห้าสามของเขานะ
ห้าศูนย์ อืม ครับ ครับแม่
แล้วก็ศูนย์สามนะให้ เอฟ ซี พิจารณาเอาชอบก็เขียนลงไปแต่เราไม่เขียนให้มันเยอะ
ครับ ครับแม่
มันดูหลายตัวเนาะ
ครับ ครับผม
และไอ้สามสามเจ็ดนี่ตัดเล่นสามเจ็ดพอค่ะ
ครับ ครับแม่
ไอ้สามสามให้เขาพิจารณาเอาเองค่ะ
อืม ครับ ครับแม่
เนาะเดี๋ยวมันเยอะหลายตัวแล้วแต่ใครชอบอะไรก็ตัดเอา
ครับ ครับ
ก็ก็แม่ขอให้ เอ่อ เอฟ ซี จงมีโชคลาภจากแม่
ครับ อืม
ครั้งใหญ่สักทีนะคะค่ะ
ครับก็
ให้ร่ำรวยเงินทองทุกคนแล้วก็ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้องนิว แล้วก็น้องเจ๊น้องแล้วก็น้องดวงเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ ครับผม
หมอพารวยทั้งสามคนให้เยอะๆกันนะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
ก็คืออืม
แค่นั้นนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
อะไรนะลูก
อืม ขออนุญาตถามอีกสัก สองสาม เรื่องครับแม่
ได้ได้ได้ถามไปเลย
ครับผมก็คือถ้าแม่ฝันในลักษณะนี้นี่ ส่วนใหญ่ที่ถูกเรื่อย ๆ ถูกมาตลอดเนี่ย ฝันแบบนี้หมดเลยใช่ไหมครับแม่?
จะฝันลักษณะนี้ตลอด ไม่ฝันเห็นก็ครั้งก่อนที่ออกห้าหนึ่งแต่จะฝันถึง หลานสาวที่เป็นพยาบาลเนี่ยที่เล่าไปรุ่นก่อนนะนะ
ครับ
ฝันถึงหลานสาวที่เป็นพยาบาลเขายังอายุยังยังไม่ตายนะแต่ก็ไปถามอายุ
ครับ
หลานว่าอายุเท่าไหร่เขาบอกห้าสิบเอ็ดมันก็ออกห้าหนึ่งตรงๆ
อ๋อครับ
คือฝันมาที่ไรตั้งแต่ตั้งแต่ยังตั้งแต่สาวมาจนถึงวันนี้เวลาฝันถึงอายุใครมันจะออกตรงตลอด
อ๋อ ครับครับผม
ฝันถึงใครนะมันจะออกอายุตรงๆแต่พศนี่เราต้องตัดเอา
ครับครับแม่ อืม
นั่นแหละ ก็งวดก่อนที่ที่มันเข้าแล้วแม่ไม่ได้บอกพศนะที่ฝันถึง พี่ชายที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะ
ครับ
อืมฝันถึงเขาแล้วเขาซื้อแต่อายุชอบจะหกศูนย์พศเขาไม่สนใจเลยชอบหกศูนย์จนไม่สนใจพศเขา
ครับ ครับ
แล้วมันเกิดออกพศสี่เก้าห้ามันออกทั้งบนทั้งล่างเลยอ่ะที่ออกเก้าสี่กับห้าสี่นะ
อ๋อครับ ครับครับแม่
ก็เสียดายเลยจริงๆแม่ไม่คิดว่ามันพศจะออกอีกอ่ะ
อืม ครับ
ส่วนใหญ่มันจะออกอายุ
อืม
อันนี้พศสองรอบติดละ
ครับครับแม่
งวดงวดก่อนนั้นก็พศแฟนเก่า
ครับ
ที่ห้าศูนย์ศูนย์นะ
ครับแม่
ก็ออกห้าศูนย์
อืมครับ
มันจะออกอยู่อย่างเงี้ย
ครับครับ
ฮัลโหล
ครับทีนี้ทีนี้คุณแม่ก็เลย
สายหลุดแล้ว
ได้ยินไหมครับแม่ได้ยินไหมครับแม่
ฮัลโหล ได้ยินได้ยินแล้วเมื่อกี้สายหลุดไง
อ๋อ อ๋อไม่ไม่หลุดครับแม่ก็ยังได้ยินแม่อยู่ครับ
เออก็เมื่อเมื่อครั้งก่อนที่ฝันถึงแฟนเก่าอ่ะที่ว่าพศห้าร้อยเนาะมันก็ออกห้าศูนย์นะที่เราตัดเล่นศูนย์ห้าห้าศูนย์นะ
ครับผม ครับ ครับครับแม่
ออกพศเขาสองรอบแล้วอ่ะ
ครับครับ ก็คือส่วนใหญ่ถ้าคุณแม่
คราวนี้น่าจะเป็นอายุนะ
ครับครับ
แต่ก็ไม่แน่
ครับ
ก็ซื้อไว้เนาะพศอายุซื้อไว้เถอะเนาะ
ครับครับแม่
เรารักตัวไหนแล้วก็เน้นตัวนั้นตัวไหนไม่ชอบก็ซื้อเอาแค่ทุนคืนก็พอไม่ต้องไปซื้อเยอะค่ะ
ครับครับแม่อืมแล้วแล้ว
ตัวไหนชอบก็เน้นเน้นหน่อย
ครับครับแม่แล้ว
ฮัลโหล
ครับแม่ได้ยินไหมครับ
ได้ยิน อ่า
แล้วแล้ว
เหมือนฉัน
อายุของสามีคุณแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วอายุเท่าไหร่ครับแม่
ห้าสิบสามลูกมันตรงกับพศ
ห้าสิบสามอ๋อมันตรงกับพศ
อ๋อเมื่อกี้ลืมบอกอายุเออขอโทษที
<chuckles> ครับผม
อายุห้าสิบสามด้วยแล้วก็พศก็ห้าสามเลย
อ๋อครับ
ห้าศูนย์สามอ่า
ครับครับแม่
เขาเสียชีวิตเร็วยังไม่ทันจะหกสิบเลย
อ๋อครับครับ
ค่ะพศตรงเลยอายุตรงเลยลูก
อ๋อส่วน ครับครับแม่โอ้ตรงกันเลย
ขอโทษนะที่ลืมบอกพูดเยอะไปหน่อย
อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับแม่ อืมก็คือ
ก็มีเลอะเลือนได้เนาะ
ครับครับ
คนอายุเยอะนะ
ครับครับแม่ อืมงั้นงั้นส่วนตัวตั้งแต่แนวทางความฝันตั้งแต่ต่องวดถึงโค้งสุดท้ายนี่แม่แม่เน้นตัวไหนชอบตัวไหนที่สุดครับแม่
แม่เองเหรอไม่ชอบ เจ็ดหนึ่งกับ ห้าสามห้าศูนย์
อ๋อเจ็ดหนึ่ง
ไอ้สามเจ็ดนี่ก็ไม่รู้จะมาหรือเปล่า
ครับ
ชอบเจ็ดหนึ่งห้าศูนย์กับห้าสามสามตัว
อืมครับครับแม่ครับ ก็อันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายสำหรับแนวทางที่คุณแม่จะให้แล้วใช่ไหมครับแม่
สุดท้ายแล้วนะลูก
ครับครับก็คือหลักๆนี่คุณแม่ฝันสามรอบเลยใช่ไหมครับของงวดนี้
ค่ะเพิ่งเพิ่งจะเข้าสองครั้งนะที่ฝันสามรอบปกติจะฝันแค่สองรอบ
อ๋อ
มีสองครั้งในครั้งนี้ครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สอง
ครับครับแม่ อืมส่วนตัวคุณแม่ได้นับถือเทพหรือว่าเทวดาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ
สวดมนต์
อ๋อสวดมนต์
นับถือองค์สมเด็จพระพุทธจารย์โตกับพระพุทธเจ้า
อ๋อ ครับครับแม่
สององค์พระองค์นี้เป็นที่สุดค่ะ
ครับ
แล้วก็พ่อแม่ของเราเรากราบไหว้ทุกวัน
ครับครับแม่อืม
แล้วก็สำคัญที่ว่าแม่เลี้ยงแมวอยู่ด้วย
ครับ
เลี้ยงแมวเฟอร์แมวเปอร์เซียอยู่ห้าตัว
โอ
ขังไว้ในห้องเลยนะห้องห้องของเขาโดยเฉพาะ
้ ครับครับแม่ อืมครับผมยังไงก็
และลูกแม่คนเล็กเขาก็เป็นเด็กดาวด้วยดาวซินโดรม
ครับ อืมครับ
ที่ว่าสมองช้าไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์
อ๋อครับครับแม่
อาจจะเป็นที่ตรงนี้ก็ได้ที่แม่ฝัน ฝันฝันที่ดีนะ
ครับครับแม่
ค่ะ
อืมครับผมยังไงก็ขอขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับสำหรับแนวทางงวดนี้นะครับผม
ค่ะ แม่สวดมนต์ทุกวันไง
ครับผม
สวดมนต์ทุกวันด้วย
ครับแม่
ค่ะ
ครับผมก็ขอขอบคุณแม่อีกครั้งนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับแม่ครับ
ค่ะสวัสดีนะลูก
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม นะครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางของคุณแม่ฝันแม่นนะครับก็ปล่อยแนวทางความฝันเป็นโค้งสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมเนาะ ที่ต่องวดคุณแม่ให้มาเจ็ดหนึ่งนะครับแล้วก็สี่เก้าเจ็ดนะครับท่านผู้ชมเนาะ โค้งสุดท้ายคุณแม่บอกให้ตัดเลขสองออกนะครับท่านผู้ชมเป็นสี่เก้าเจ็ดที่แอดมินขีดเส้นใต้ไว้ให้นะครับท่านผู้ชมก็คือเน้นไปที่เลขสามตัวนะครับแล้วก็ โค้งสุดท้ายคุณแม่ให้มาห้าศูนย์สาม สามสามเจ็ดแล้วก็อายุของสามีที่เสียชีวิตไปแล้วก็คือห้าสามนะครับตรงกันกับพศเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านเลยนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ